หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการศึกษาผลของไส้เดือนดินหรือ Pheretima pigona นะคะ ต่อสมบัติของดินและปริมาณการติดผลนอกฤดูกาลของส้มโอในสวนส้มนุสราค่ะ ความเป็นมาและการและคำถามวิจัยนะคะ ก็คือการเสื่อมสภาพของดินในสวนส้มนะคะ ติดผลลดลงจึงศึกษา Pheretima pigona นะคะ มีแนวโน้มที่จะแก้ไขปัญหาได้ค่ะ โดยการตรวจวัดสิ่งแวดล้อมของ Growth Protocol ค่ะคำถามวิจัยมี2อย่างก็คือ ดินในสวนส้มโอบริเวณที่มีและไม่มีไส้เดือนดินอาศัยอยู่มีอุณหภูมิการยืดตัวความชื้นกรดและด่างและไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมอย่างไรค่ะ ปริมาณการติดผลในช่วงในฤดูและนอกฤดูต่างกันอย่างไรค่ะ วัตถุประสงค์นะคะมีสองอย่างก็คือเพื่อศึกษาสภาพสมบัติและความอุดมสมบูรณ์ของดินนะคะสองก็คือเพื่อศึกษาปริมาณในการติดผลนะคะ การดำเนินการนะคะมีสองขั้นตอนก็คือหนึ่งเปรียบเทียบการยืดตัวความชื้นกรดและด่างและปริมาณของไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะคะของดินสองก็คือเปรียบเทียบปริมาณการติดผลนอกฤดูและในฤดูค่ะ
ต่อไปจะเป็นกรอบแนวคิดในการวิจัยนะครับ ตัวแปรต้นการมีหรือไม่มีไส้เดือนดินอาศัยอยู่ครับ ตัวแปรตามสมบัติของดินในด้านต่างๆ และปริมาณการติดผลของส้มโอในนอกฤดูครับ ตัวแปรควบคุมนะครับก็คือชนิดของชุดดิน ปริมาณแสง ปริมาณน้ำภูมิอากาศ วิธีการเก็บรักษาตัวอย่างครับ ต่อไปประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับก็คือทราบ ความสัมพันธ์ของไส้เดือนดินกับคุณภาพของดินในสวนครับและปริมาณการติดผลของส้มโอเพื่อนำไปวางแผนครับสองทำให้ชาวสวนได้เห็นคุณค่าของไส้เดือนมากขึ้นครับนำไปสู่การอนุรักษ์ครับสามช่วยให้ชาวสวนประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อสารเคมีมาบำรุงดินครับและสามารถช่วยลดสารเคมีตกค้างในดินได้ด้วยครับสี่เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตส้มโอครับ
จุดศึกษานะคะวิธีการกำหนดจุดศึกษาเราจะใช้แผนที่จาก Google Earth ค่ะต่อมาเป็นการดำเนินงานนะคะหนึ่งเราจะเก็บดินมาทั้งหมด10จุดแต่ละจุด จะแบ่งเป็นห้าจุดที่มีไส้เดือนและอีกห้าจุดที่ไม่มีไส้เดือนค่ะสีแดงคือจุดที่มีสีเหลืองคือจุดที่ไม่มีค่ะสองการตรวจวัดการยึดตัวของดินถ้าดินแห้งให้นำน้ำมาฉีดดินให้ชื้นและบี้ออกให้ดินแยกออกจากกันและบันทึกผลค่ะ
ต่อไปจะเป็นการตรวจวัดค่าความเป็นกรดด่างไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมครับเราจะนำดินมาบดเป็นผงร่อนในตะแกรงให้ได้ 20 กรัม เติมน้ำ 20 มิลลิลิตรให้ได้อัตราส่วน 1 ต่อ 1 ที่เท่ากัน แล้วปล่อยให้ตกตะกอนครับ และนำน้ำใสๆมาตรวจ 1 ml ใส่หลอดทดลองครับ แล้วเราก็จะใส่สารทดลองเข้าไป เมื่อใส่สารทดลองเข้าไปแล้วเราก็จะนำมาเทียบกับแผ่นเทียบครับและจดบันทึกได้ครับ
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลสถิติในการใช้วิเคราะห์ข้อมูลนะคะแบ่งออกเป็นสองอย่างค่ะคือการศึกษาผลของไส้เดือนที่อาศัยอยู่ในสวนส้มโอต่อสภาพสมบัติความอุดมสมบูรณ์ของดินโดยการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยอุณหภูมิการยึดตัวความชื้นความเป็นกรดและด่างปริมาณของไนโตรเจนฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมในดินนะคะระหว่างดินในสวนส้มโอบริเวณที่มีไส้เดือนดินกับไม่มีไส้เดือนดินค่ะสองก็คือศึกษาการมีอยู่ของไส้เดือนดินอาศัยอยู่ในสวนส้มโอปริมาณของการติดผลนอกฤดูของส้มโอนะคะ โดยการเปรียบเทียบปริมาณช่วงติดผลช่วงนอกฤดูกับในฤดูค่ะ สถิติในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ คือการใช้สถิติค่าเฉลี่ยร้อยละค่ะ
ผลการดำเนินงานนะครับจากกราฟที่หนึ่งนะครับผลการเทียบอุณหภูมิซึ่งในส่วนที่มีไส้เดือนดิน5จุดจะมีอุณหภูมิสูงกว่าเล็กน้อยหรือเทียบเท่ากับจุดที่ไม่มีไส้เดือนดินครับต่อไปจะเป็นตารางนะครับตารางผลการเปรียบเทียบกัน ความ ยึดตัวของดินนะครับจุดที่มีไส้เดือนดินนะครับจะมีความร่วนซุยมากกว่าจุดที่ไม่มีไส้เดือนดินนะครับ
กราฟที่สองนะคะจะเป็นการเปรียบเทียบความชื้นของดินบริเวณที่มีไส้เดือนและไม่มีไส้เดือนค่ะบริเวณที่มีไส้เดือนจะมีค่าเฉลี่ยร้อยละ 9.67 บริเวณที่ไม่มีไส้เดือนจะมีค่าเฉลี่ยร้อยละ 11.87 ค่ะกราฟที่สามเป็นการเปรียบเทียบกรดด่างของดินบริเวณที่มีไส้เดือนและไม่มีค่ะบริเวณที่มีจะมีค่าสูงกว่าบริเวณที่ไม่มีค่ะต่อมานะคะเป็นกราฟที่สี่ค่ะกราฟที่สี่จะเป็นการเปรียบเทียบไนโตรเจนในดินระหว่างบริเวณที่มีไส้เดือนและไม่มีไส้เดือนค่ะกราฟที่ห้าเป็นผลการเปรียบเทียบปริมาณฟอสฟอรัสในดินบริเวณที่มีไส้เดือนและไม่มีไส้เดือนค่ะ
จากกราฟที่4ถึง6นะคะพบว่าไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมของดิน ที่มีไส้เดือนดินมีค่าลดลงซึ่งทำให้เห็นได้ว่าจุดที่มีไส้เดือนดินนั้นส้มโอได้ดูดน้ำสารพวกนี้เข้าไปได้มากขึ้นครับ
จากกราฟที่เจ็ดนะคะจะพบว่าปริมาณการติดผลของส้มโอบริเวณที่มีไส้เดือนจะมากกว่าบริเวณที่ไม่มีถึง3เท่าค่ะ
สังเกตได้จากรูปภาพดังนี้ค่ะ จุดที่มีไส้เดือนดินนะคะ ลูกส้มโอนะคะ จะดกเป็นพิเศษค่ะ ส่วนจุดที่ไม่มีไส้เดือนดินนะคะ ลูกส้มโอจะไม่ค่อยดกค่ะ สรุปผลการวิจัยนะคะ แบ่งออกได้2อย่างก็คือ 1. ไส้เดือนดินนะคะ ในสวนส้มโอนุสรามีผลทำให้สภาพดินมีความร่วนซุย pH สูงขึ้น ปริมาณของไนโตรเจน ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมลดลงค่ะ แต่อุณหภูมิไม่แตกต่างกันเมื่อเทียบกับบริเวณที่ไม่มีไส้เดือนดินชนิดนี้ค่ะ 2. ไส้เดือนดินนะคะ ในสวนส้มโอของนุสรานะคะ มีผลทำให้ส้มโอติดนอกฤดูสูงกว่าบริเวณที่ไม่มีไส้เดือนดินชนิดนี้3เท่าค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณ Growth Thailand และองค์กรยูนิเซฟค่ะ ขอขอบคุณค่ะ อืม